อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วุฒิศักดิ์ พิสุวรรณผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานสภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรีประจำภาคใต้ตอนบนนะครับวันนี้ผมมากับคณะกรรมการบริหารศูนย์นะครับซึ่งประกอบด้วยอาจารย์ดาโหดสายจันทร์นะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับคุณสุชาตินะครับจันทลักษณานะครับผู้อำนวยการสำนักงานศูนย์ประสานงานช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรีประจำภาคใต้ตอนบนนะครับอาจารย์พิเชษฐ์ดาราไกรนะครับเลขานุการศูนย์ประสานงานประจำภาคใต้ตอนบนอาจารย์มุซาอาดัมนะครับคณะกรรมการบริหารศูนย์ประสานงานประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้พวกเราทั้ง5คนและกรรมการท่านอื่นๆรวมทั้งสมาชิกกรรมการบริหารสภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรีทั่วประเทศนะครับมาเรียนเชิญพี่น้องนะครับมาร่วมงานสำคัญของสภาเครือข่ายก็คืองานรวมพลังความดีซับน้ำตาผู้ลี้ภัยพ.ศ. 2563 นะครับซึ่งเรามีวัตถุประสงค์ในการจัดงานในการระดมทุนนะครับตั้งเป้าหมายไว้ที่4 ล้านบาทนะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ลี้ภัยที่อยู่ในประเทศไทยนะครับทั้งหมดนะครับโดยงานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่30 ตุลาคมถึง 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 นะครับณสนามกีฬาหัวหมากนะครับกรุงเทพมหานครนะครับในงานนะครับมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าอาหารเสื้อผ้านะครับเป็นงานใหญ่ประจำปีของสภาเครือข่ายแล้วก็มีการรับเลี้ยงน้ำชาด้วยครับโดยทุกท่านนะครับสามารถจะร่วมบริจาคเงินได้นะครับหรือจะร่วมรับเลี้ยงน้ำชานะครับเป็นบัตรรับเลี้ยงน้ำชาใบละ100 บาทนะครับท่านสามารถติดต่อมายังศูนย์ประสานงานนะครับประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชหรือจังหวัดต่างๆนะครับถ้าที่นครศรีธรรมราชก็ที่เบอร์โทรนะครับที่จะแสดงไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็หรือจะบริจาคผ่านบัญชีธนาคารของสภาเครือข่ายโดยตรงก็ได้นะครับซึ่งจะอยู่ด้านล่างนะครับที่จะขึ้นเบอร์เอาไว้นะครับพวกเราทุกคนนะครับโดยเฉพาะท่านจุฬาราชมนตรีนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความช่วยเหลือความร่วมมือนะครับจากพี่น้องทุกท่านทุกภาคส่วนนะครับในการที่จะร่วมกันซับน้ำตานะครับผู้ลี้ภัยซึ่งได้อาศัยนะครับในประเทศไทยเพื่อที่จะเป็นทางผ่านไปยังประเทศที่3นะครับซึ่งตอนนี้เรามีภาระทางด้านมนุษยธรรมในการต้องดูแลพี่น้องกลุ่มนี้เนี่ยในแต่ละเดือนในแต่ละปีเนี่ยเป็นจำนวนมากน่าสงสารมากครับนะครับเขาเข้ามาในประเทศนะครับเราก็จำเป็นจะต้องช่วยเหลือเฉพาะในประเด็นทางด้านมนุษยธรรมเท่านั้นนะครับซึ่งสำนักจุฬาราชมนตรีก็ร่วมกับภาคีเครือข่ายต่างๆเนี่ยรับผิดชอบแล้วก็ดูแลเรื่องนี้อยู่แล้ววันนี้อยากจะให้พี่น้องนะครับได้ช่วยกันนะครับในการเป็นเจ้าภาพนะครับในการดูแลนะครับบรรเทาทุกข์ให้กับผู้ลี้ภัยเหล่านี้นะครับอย่าลืมนะครับติดต่อมายังเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างของศูนย์ประสานงานประจำภาคใต้ตอนบนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับหรือจะบริจาคนะครับตามบัญชีที่จะแสดงตัวเลขบัญชีของธนาคารไว้ด้านล่างวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์